If you love me, I'll be waiting.
นี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้อลูกไม้แขน 3 ส่วนนะคะ ตัวนี้เนื้อผ้าเราทอขึ้นใหม่ทั้งหมดเลย จะเป็นการทอลูกไม้ผสมกับผ้าชีฟองงานปักนะคะ จะทอออกมาให้เป็นเนื้อเดียวกัน เป็นการเซาะดอกชีฟอง สวยมากเนื้อลูกไม้ความหนากำลังดีนะคะ จะไม่ได้หนาหนักแล้วก็ร้อน นี่ เนื้อหรูมาก มาเป็นทรงคอเหลี่ยมนะคะ เป็นคอเหลี่ยมแบบโปร่งใส่ง่าย ตัวนี้เราก็จะเลาะเป็นสแกลลอปชีฟอง อันนี้ปักขอบขึ้นใหม่ทั้งหมดนะคะ แล้วก็เลาะเชิง พร้อมตัดต่อเนื้อผ้า ที่ด้านหน้าของลำตัวนะคะ หน้าหลัง ให้เสื้อเขาออกแบบเข้าทรงนิดนึง แล้วก็ดูเพรียวขึ้น ด้านหลังก็เหมือนกันค่ะ จะตัดต่อเป็นทรง แต่จะไม่ได้เข้ารูปนะคะ คือนิดเดียวตีให้ดูเป็นเชฟมากขึ้น ส่วนทรงแขนนะคะ ก็โชว์ลายผ้าเต็มๆ พร้อมถ่วงด้านในนะคะ ขอบแขนเขาก็จะซ่อนเป็นผ้าชีฟองเหมือนที่คอเลย นี่เวลาใส่เขาก็จะถ่วงๆแบบนี้ มาทั้งหมด 3 สีนะคะ จะเป็นโทนสีแบบหรูๆ สีแรกตัวนี้จะเป็นสีเทานะคะ ไม่ออกฟ้า เป็นสีเทาเหมือนในรูปน้องนางแบบเลย นี่เป็นเทาแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่จะเป็นสีแบบส้มๆ ชมพูปูนนะคะ สีออกสดนิดหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลทอง สีหรูอยู่แล้วนะคะ ตัวน้ำตาล คือตัวนี้ปักออกมาลายชีฟองขึ้นกับทุกเฉดนะคะ ดีเทลแบบแน่นมาก มีไซส์ S ถึง 3XL นะคะ ตัวนี้ 36 ถึง 46 เลยค่ะ
If you love me, I'll be waiting at home. But if you don't, don't leave me on. If you want me, tell me. I need to know. But if you love me, don't let me go. Well, I'm just a simple man, I'm really no mystery.
What you see is just what I am. I make my way in the world and I can make it alone. But if you love me, don't let me go. 'Cause there's a whole lot of men right here with a whole lot of love to share. My mom and daddy raised me right. Tip your hat, son, and be polite. There's someone for everyone. We need to have some faith. Well, God has a plan, so let him do his thing. But if you go again this time, take your memories out of my mind. Just walk away.